มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เนยจืดลงไปค่ะ พอเนยละลายเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ตัวกระดูกหมูลงไปค่ะ ทำการทอดนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แค่ให้พอสุกค่ะ พอกระดูกหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ตัวซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทำการปรุงรสเล็กน้อยนะคะ โดยการใส่ซีอิ๊วแบบโลโซเดียมลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยตัวพริกไทยค่ะ ต่อมานะคะ ก็นำกระดูกหมูของเรานะคะ ที่ตักพักไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาใส่ลงไปในน้ำซอสเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวหัวหอมนะคะ ที่เราทำการหั่นเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝานะคะ เพื่อต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ตัวกระดูกหมูของเราเนี่ยนะคะ มีความนิ่มนะคะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ ตัวน้ำซอสของเรานะคะ ก็จะเริ่มมีความข้นขึ้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวต้นหอมซอยลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวของงาขาวค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ